นั่น
ไม่ได้
ได้แล้ว
ถอนเลยมันไม่มีมีดวันนี้
วันนี้ลืมเอามีดมาทิ้งไว้ในครัวไปล้างแปรง เพราะว่าแปรง มีรอยคนเดินแบบว่า มันเหมือนเป็นรอยจนเป็นรอยทางเดินแล้วไม่รู้ว่ารอยคนอื่นหรือรอยพวกเรานี่แหละเพราะเรามากันบ่อยจัด นี่นั่น ฝีมือยายยุ้ยแน่เลยเหยียบเห็ด นี่อีกดอกหนึ่ง มีรถมาจอดค่ะ แล้วก็ เอาเห็ดเน่าแล้วอ่ะอันเนี้ย เน่าเลยอ่ะพี่เจี๊ยบ
เราเหยียบครั้งที่แล้ว
ไม่ได้เหยียบเน่าไปเลย
เรานั่นแหละเหยียบ
นิ่ม อ่ะ
ถอนไปแล้วเองไม่มีมีดวันนี้
วันนี้ก็ไม่มีมีดจริงๆ เอาไปล้าง
ถอนหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้เดินมาแล้ว เดินออกมาก่อน มาตั้งท่าก่อนยังไม่ได้ตั้งท่าเลย เจอเห็ดซะแล้ว ก็ได้ไปแล้ว 3-4 ดอก ที่แรกกังวลว่าจะไม่ได้เห็ดกัน เพราะว่ามากัน ถี่จัดแล้วก็ คนเข้าป่าก็เยอะมาก รถจอดตรงนั้นตรงนี้ เดี๋ยวรถก็เข้ามาออกมาแล้วก็อย่าง มัน เหมือนมันป่ามันราบจริงๆอ่ะ มันเป็นรอยทางเดิน คนเดิน อ่ะ โอ๊ย น้ำ ก็มาดูกันต่อไปว่าจะได้ มากน้อยแค่ไหน พี่เขาก็ก้มเก็บก้มเก็บ ตรงนู้น เขารู้ตำแหน่ง อ่ะ เจออีกดอกนึงแล้ว ก็เดี๋ยวจะเก็บไปแล้วก็ อ่ะ 2 ดอก อันนั้นมันยังเล็กอยู่ ปล่อยไว้ก่อน วิขาใหญ่มากค่ะ เอาใบไม้ปิดไว้ เขาจะได้ชุ่มๆแล้วก็โต ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้จะ แชร์สาระและประสบการณ์นะคะ ก็ จากที่เก็บเห็ดมาหลายๆวันเนี่ย วันไหนที่แดดแรง แล้วก็ป่ามันแห้งๆอะค่ะ วันนั้นเห็บจะเยอะมาก เยอะมากๆ เห็บแบบว่าเต็มเลย แบบบางทีได้เป็นสิบๆตัววันหนึ่ง อันนี้อีกดอกหนึ่ง แล้วก็ได้คุยกับพี่เขาเรื่องเทคนิค การป้องกันเห็บ ก็มีเรื่องของที่เราบอกก็คือฉีดสเปรย์ ที่ขาที่แขน แล้วก็ นอกจากนี้พี่เขาก็บอกว่า พี่เขาก็จะ เอา oil baby oil อะค่ะ ทาที่ตัวก่อนที่จะออกป่า แล้วเห็บมันจะไม่กัด แล้วนอกจากนี้พี่ก็ทายาหม่องด้วย เพราะว่ามันไม่ พวกเห็บมันไม่ชอบกลิ่นฉุนๆ ก็จะเอายาหม่องทาด้วย บางทีพี่แกขึ้นรถมานี่แบบยาหม่องฟุ้งเต็มรถเลย แล้วก็ค้างอยู่ในรถแบบนั้น ก็อย่างที่เราได้ทำวิดีโอไปนะคะ วันที่เราแนะนำไปแล้วหลายๆที ก็ลองไปดูแล้วกัน วันไหนที่แดดแรงแล้วก็ป่าแห้งๆ วันนั้นเห็บจะเยอะมาก ถ้าวันไหนไปเก็บเห็ดนานๆ ก็จะพักเบรก แล้วก็เอากาวที่ใช้รูดขนแมวขนหมาอะไรเงี้ย เอารูดๆตามตัว เพื่อเอาเห็บออก แล้วก็สะบัดเสื้อ แล้วก็หาเห็บ แล้วก็ฉีดสเปรย์เพิ่ม แต่ถ้าวันไหนไม่ได้เก็บนานๆ ก็จะแบบว่ารอกลับรถไปทีเดียวเลย แล้วก็ไปสะบัดเสื้อไปเอากาวรูด แล้วก็สำรวจเห็บก่อนขึ้นรถกลับบ้านค่ะ ป้องกันไว้ก่อน เพราะว่ากว่าเราจะขับรถถึงบ้านกลัวมันจะไต่ไปกัดตามตัว ก็เดินไปพูดไปเนาะ ก็หวังว่าจะไม่เวียนหัว เพราะว่าก็ต้องทำเวลาด้วย แล้วก็ทำวิดีโอด้วย แล้วก็เดินหาเห็ดไปด้วยหลายอย่างค่ะ ก็ไปมุดไปต่อ นี่ หลงตาไม่ได้ไงดอกเบ้อเร่อเลยขาใหญ่มากด้วย 2 ดอก 3 ดอก แต่ยังเล็กอยู่เก็บไว้ก่อน อ่ะ ได้แล้ว ทันเตเรน ขาโตๆ นี่อีกดอกเบ้อเร่อเลยเนี่ย
พี่แม่ไม่เห็น
พี่เขาบอกว่า รอยเขาตัดขาไปแล้ว ก่อนหน้าเรา ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริง พี่แกพูดทุกวันทุกวันเลย ที่เรามาเก็บเห็ดกัน นะ ตัวเองก็ก้มเก็บยุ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 บ
ตาดีจังเลย
มีครูดี ตาก็เลยดีมากขึ้น เก็บได้เยอะมากขึ้น
เนอะ
สอนทุกวัน
ด่าทุกวัน
นี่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  โดนด่าทุกวัน นี่ดอกเบลอเลย
ไหน
นี่
เออดีเนี่ยเออเขี่ยกบไว้
เหยียบเหยียบเอง
พี่ได้ฝั่งนู้น5 ดอก ไม่ได้มองข้างๆดีแล้ว
แล้วก็กบไว้ นี่มีครูดีก็อย่างนี้แหละ มาแรกๆไม่ค่อยได้ ตอนนี้เริ่มฝีมือดีขึ้น คุณครูเริ่มชม <laughs> เดินตามหลังคุณครูเก็บตก พี่ก็แนะนำให้ดูตามหัวกอหญ้าที่เป็นแบบนี้เห็นไหม ในวิดีโอเนี้ยให้ดูเผื่อเจอ แล้วก็ยกกิ่งไม้ขึ้นมาเพื่อดูด้วยนั่นแกก็เก็บได้ไปแล้ว เก็บใหญ่เลยนะ เห็นไหมในตะกร้าเดินมาให้กี่ก้าว ก็ดูต่อ เดี๋ยว พ้นดงเห็ดอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะแทรกสาระให้ ฟังกันต่อนะคะ ที่เขาบอกให้เขี่ยตามหัวหญ้านะคะ ที่หญ้ามันคุมๆแบบนี้เห็นไหมแกเขี่ยไปแกก็ได้ดอกเห็ด ได้2ดอกตรงนี้ บางทีเดินมองเฉยๆที่มันให้มันขึ้นกลางทางอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้เพราะคนอื่นเขาอาจจะเอาไปแล้ว มาดูบ้าง นี่
นี่
ไหนไหน
นี่
นะ
ดึงขึ้นไป
นั่นพี่ก็เขี่ยตรงนั้นได้แล้วดอกนึงเห็นปะ เขาก็จะแบบว่าค่อยๆเกี่ยค่อยๆเดินหา ค่อยๆมอง ถ้าเดินเร็วๆก็จะไม่ได้เห็ด
คำมันเต่าเลยวะ
เราก็ทำตาม นี่ไง ขึ้นเต็มเลย
ไม่ดอกใหญ่นะ ไม่ดอกใหญ่โอ้ตั้งหลายดอกนี่
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่อ่ะ
มันกำลังขึ้น
อุ้ยแต่ขามันใหญ่มากเลย
ขามันอวบบอกแล้วไงเห็ดป่านี่ขาอวบ
โอ้ยปล่อยมันไว้เถอะ มันกำลังขึ้นปล่อยไว้ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ใครมาก่อนคนนั้นก็ได้ไป ก็เจอขยะอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวมาเก็บข้างหน้า เพราะว่าลืมมาถุงลงมา เตรียมมาแล้วแหละ ก็ถ้าไปป่านะคะ ก็ขอความร่วมมือว่า ไม่ทิ้งขยะค่ะ หา ถุงไปใส่แล้วออกมาทิ้งข้างนอก เพราะว่า บางป่าเขาจะมีถังขยะให้นะคะ แต่บางป่าไม่มีเราก็กลับไปทิ้งบ้าน เพราะบางทีบางป่าเนี่ยเขามีเจ้าของ แล้วก็บางทีถ้าเขามาตรวจดูหรือบางทีเราทำผิดกฎระเบียบที่เขา ตั้งไว้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ให้เราเข้ามาเก็บได้นะคะ ก็ต้องรักษากฎระเบียบหน่อยนะคะ ในเรื่องของความสะอาด แล้วก็ในเรื่องกฎระเบียบที่เขามีอยู่ ก็จริงๆเขาเปิดให้เราเก็บเห็ดโดยที่ เขาก็ไม่ได้เสียอะไร แต่ว่าบางที การที่เรามาทิ้งขยะหรือทำผิดกฎระเบียบอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เขาแบบไม่อนุญาตให้เราเข้ามาเก็บอีกก็เป็นได้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ายังไง เพราะมันคือที่ของเขา บางป่าก็คือป่าส่วนตัวอะไรเงี้ย พี่เขาบอกว่าแฟนพี่เขามาจอดรถปากทาง แล้วเขาเคยเจอเจ้าของ แล้วเจ้าของเขาบ่นว่าไม่ให้มาจอดรถปากทาง เพราะว่ามันขวางทางเข้าออกของเขา บางทีมันไม่ได้มีรถมาคันเดียว บางทีมันมีหลายคันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ดูด้วยแล้วกัน แล้ว ก็ เนาะช่วยกันค่ะ เราจะได้มีป่าไว้ให้เก็บเห็ด ได้สนุกสนาน แล้วก็คนอื่นๆเขาก็จะได้มาเก็บด้วย ไม่ใช่เฉพาะเราอย่างเดียว เนาะฝากกันด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกปรอยๆแล้ว เราไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนมานะวันนี้ นั่นเสียงพี่เขาบ่นข้างหลังว่าโหเล็กเล็กเล็กเต็มเลยมันกำลังขึ้นเพราะว่ามันแฉะค่ะ ตอนนี้ฝน ตกติดติดกันหลายวันอยู่ ตรงนี้ด้วยเนี่ย ตรงนี้ก็เต็ม ดอกเล็กๆใต้ต้นไม้ แล้วก็มีรอยหมูป่า มาคุยซะ เยอะแยะมากมายโอ้ตรงนี้ค่ะเต็มเลย เยอะมากแต่ว่ามันคือดอกเล็กเดี๋ยวก่อนที่จะเห็นไหมคะเหลืองๆข้างหน้าเต็มเลย ก่อนที่จะไปดอกเล็กก็ขอเก็บดอกใหญ่ก่อน นี่ มันก็ฝนก็เพิ่งตกแล้วมันก็เพิ่งขึ้นมา วันนี้เห็ดเราจะสกปรก มากเป็นพิเศษเพราะว่าเราไม่ได้เอามีดกับแปรงมา ก็เก็บอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดู นี่เห็นไหม เหลืองอร่าม เยอะมาก ถ้ามันขึ้นมาแล้วใหญ่หมดนี่แบบว่า สุดยอดเลย กองเดียวพอผัด แต่ก็ถ้า เห็นมันขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเราก็แหวกใบไม้ดูในละแวกใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังมีพอมีดอกใหญ่บ้างอย่างเช่นอันนี้ นี่ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เก็บได้ โอเค ตรงนี้เยอะมากพี่มันกำลังออกแบบว่า สุดยอดมาก เหลืองเต็มเลย ขึ้นบนถนนทางเดินเลยทีเดียวค่ะ กำลังขึ้นเลย บางทีคนสวีเดนเขาก็มาเก็บประมาณนี้แหละค่ะ เขาก็มาดูตามเนี่ย ตอกตะปูตะปิ ตะมูตะมิ
บอกแล้ว
โอเคอันนี้เจอเห็ดดอกหนึ่งนะคะชื่อที่ เทียเกียวซบตรงนู้นก็มีญาติพี่น้องคนที่มาเก็บเห็ดอีกคนหนึ่ง แค่ไม่รู้เข้ามาสองคน อันนี้เป็นเทียเกียวซบค่ะ โอเคก็ ค่ะระหว่างที่ยืนรอพี่เขาเราก็ขอแทรกสาระต่อเลยนะคะสำหรับวันที่ป่าเปียกฝนตก ฝนพรำๆหรือว่าฝนเพิ่งหยุดตกอะไรป่ามันแฉะๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะไม่มีเห็ดมันก็จะมุดป่าหาเห็ดแบบสบายๆอย่างไร้กังวลนะคะก็ ก่อนหน้านี้ก็มาวันที่ ฝนตกแล้วมันหยุดตกเราก็มา ก็จากการเช็คดูเราก็เอาที่กาวรูดเราก็ไม่ได้เห็บนะ วันนั้นแบบว่ามุดแบบอุตลุดมากเพราะว่าเห็ดมันขึ้นเยอะ แล้วก็อย่างหนึ่งฝนตกแล้วเพิ่งหยุดตกอะไรเงี้ยป่ามันแฉะๆมันก็มองหาเห็ดง่ายมันจะเห็นเหลือง ที่แตกต่างชัดเจนจากใบไม้เลยใบเยอะก็ค่ะใบต้นเนี้ยใบเล็กๆอ่ะมันจะสีเหลือง บางทีมันเหมือนหัวเห็ด แล้วก็หลังฝนตกเห็ดมันก็จะขึ้นเยอะมาก เยอะมากๆค่ะ แบบตรงนู้นตรงนี้แบบเก็บตลอดเลย แล้วก็ป่าชุ่มด้วย ก็พี่ๆเขาก็แนะนำว่าถ้ากลางคืนฝนตก แล้วก็ ตอนเช้ามาก็หรือบ่ายๆมาก็ออกเก็บเลย หรือไม่ก็วันที่ฝนตก ก็พอฝนหยุดก็ออกมาเก็บเห็ดเลย เห็ดมันก็จะเยอะมาก ฝนตกปล่อยๆพี่เขาก็ออกเก็บนะคะ แต่ว่าคนสวีเดนเขาจะไม่ออกกัน เพราะเขาว่าเห็ดมันจะแฉะ แล้วก็ พอได้เห็ดไปแล้วอะค่ะ ก็ปัดๆทำความสะอาด แล้วก็ พี่เขาบอกว่าให้ผึ่งไว้ก่อน ให้มัน ผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อน แล้วก็ค่อยเอาใส่ถุงกระดาษ แล้วก็เก็บในตู้เย็น มันก็จะเก็บได้นานเป็นเดือนเลยทีเดียว นี่ก็ได้อีกดอกแล้ว ดอกใหญ่มาก สำหรับอันนี้ที่พูดถึงนี่คือคันตะเลนนะคะ แต่สำหรับคันยุหันที่เราเพิ่งได้ไปวันนั้นที่มาเก็บแล้วฝนมันตกแล้วเห็ดมันชื้น แล้วเราไปถึงบ้านค่ำใช่ไหม เราก็เลยไม่ได้ทำความสะอาด เราก็เก็บไว้แล้ววันต่อมา ก็ค่อยมาทำ แล้วก็ผัด เห็ดดอกอ่อนๆที่แบบสวยๆอะค่ะ พอผ่าเข้าไปแล้วมันก็จะมีหนอนกินอะ ก็จากที่สังเกตดูพวกซบทั้งหลาย พวกคันยุหันบูนซบอะไรเงี้ย ถ้า ได้ไปแล้วก็ควรจัดการให้เสร็จเรียบร้อยเลยภายในวันนั้น ไม่งั้นหนอนมันก็จะกินนะคะ เอาเมื่อกี้เห็นอีกดอกหนึ่งตรงไหน มัวแต่หันไปเก็บดอกนั้นและอีกดอกหนึ่งหายไป เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีรอยคนมาคุยไปแล้วใส่เอาดอกใหญ่ไปแล้วเหลือแต่ดอกเล็ก ก็กบไว้ แต่ว่าข้างๆก็ยังมีอยู่ ก็ยังมีให้เราเก็บอยู่ นี่ โอ้ย 4-5 ดอกเลย เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนแล้วก็ จะแทรกสาระต่อค่ะ เพราะว่า มันทำพร้อมกันแล้วเดี๋ยวมันพูดงงๆค่ะ เดี๋ยวจะฟังกัน <laughs> ไม่เข้าใจ เดี๋ยวอีกอย่างเดี๋ยวเราพูดไม่เข้าใจ ด้วย ก็โหนี่ขาใหญ่มาก มันแอบอยู่ เมื่อกี้ก็มีคนเข้ามาเก็บนะคะ พี่ก็บอกว่าเขาก็ได้เยอะพอสมควรได้ดอกใหญ่ๆ เราก็ยังได้กันอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวขอดูเห็ดก่อน เดี๋ยวแชร์สาระต่อค่ะ เมื่อกี้มีคนสวีเดนนะคะ เดินผ่านอย่างที่บอกมากับลูกเขา เขามาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว พี่บอกว่าได้ดอกสวยๆไปเยอะเหมือนกันประมาณโลกว่าๆ เราก็คิดว่าเราคง อาจจะไม่ค่อยได้ แต่ เรากับพี่ก็ยังก้มเก็บกันเรื่อยๆนะคะ เขาคงเก็บแบบว่าที่มันโผล่ขึ้นมาเห็นชัดๆ ไม่ได้แบบว่าสายตาเหี่ยวแบบพวกเรา ว่าไปนั่น นี่อีก ก็ยังได้อยู่ มันยังดอกไม่โตมาก เพิ่งขึ้นมา ได้ไม่นานหรอก ก็สำหรับ อุ๊ยนั่นดอกใหญ่ด้วย เอาหลายดอกด้วย ก็จะสำหรับก็จะแชร์ความรู้ต่อนะคะ ก็มาเจออันนี้ อ่ะ สีเหลืองสวยมากเลยค่ะ เวลาฝนมันเพิ่งตกอ่ะ ก็สำหรับคนที่ได้คันตะเลนไปเยอะๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร พี่ก็บอกว่าก็ปัดทำความสะอาดผึ่งให้แห้ง แล้วก็ใส่ถุงกระดาษเก็บไว้ในตู้เย็นก็เก็บได้นานเป็นเดือนเลย หรือก็ผัดเนยเก็บไว้ได้ พี่ก็บอกว่าพี่ก็ผัดเนยเก็บไว้ แล้วก็เอาไปทำหลายๆอย่างกินได้เหมือนกัน เอาไปแกงเอาไปลาบอะไรก็ได้ มันก็ไม่เสียรสชาติ เขาบอกว่าผัดเนยเก็บไว้แล้วเอาไปทำอะไรกินก็ได้ แล้วมันไม่เสียรสชาติ แล้วก็ไม่เสียความอร่อยในแบบของคันตาเลนด้วยนะคะ ก็ลองดูค่ะ เราก็แชร์เป็นประสบการณ์เนาะ ก็มีหลากหลายวิธี ใครทำแล้วถูกใจวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นเก็บไว้ค่ะ เอาตรงนี้อีกดอกหนึ่งขอเก็บกลุ่มนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะแทรกสาระต่อค่ะ อุ๊ยขาใหญ่มากเลย 1ดอก 2ดอก อ่ะ ไปไหนแล้วล่ะ 2ดอก อุ๊ยดอกแบบว่าสีมันสวยมากค่ะ ฝนมันเพิ่งหยุดตกไป 3ดอก อันนี้มันแตกอ่ะ มันเป็นดอกนี้เนี่ย 4 โอ้ย 4ดอกแตก 1 <laughs> แตกไป 5ดอก เอา 6ดอก 7ดอก โอ้ย มันมีติดอยู่ที่พื้นอีกเยอะมากเลย ไม่เป็นไร ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ มีอีกไหม ดอกมันสวยมากค่ะ ได้7ดอก ตรงนี้ก็นั่งอยู่นี่แหละ ได้7ดอก มันออกเยอะมากตรงนี้ ได้ไปหลายดอกแล้วอ่ะ ก็นั่งถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปไป ก็วนออกมาจากตำแหน่งเมื่อกี้ก็ได้ไปอีก 5-6 ดอกแล้วนะคะ นี่ก็ได้อีก โอ้ย อันนี้ได้มาทั้งพวงเลยค่ะ มันเห็นชัดมากค่ะ มันเหลืองแบบว่าเหลือง เหลืองแบบว่า บางทีมันจะเห็นเหลืองๆแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่มองไกลๆ เนี่ย ใบไม้เหลืองๆแบบเนี้ย คิดว่าเป็นเห็ดบางทีก็พุ่งกันเลย ไม่ใช่ แต่ว่าอันนี้มันจะเหลืองแบบว่า เหลืองส้มๆ แตกต่างอย่างชัดเจน ฝนก็เริ่มตกแล้ว วันนี้ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาด้วย เพราะดูพยากรณ์อากาศมันบอกว่าไม่ตก แต่ว่าก็ตก ตอนขับรถออกจากบ้านมามันก็เริ่มพรำเลย แต่ว่าออกมาแล้วก็เลย ไม่อยากย้อนไปเอาเสื้อกันฝน เสียเวลา นี่ถ้าไม่ไปป่าโน้นก่อน ไม่ไปดูคันโยหันก่อนก็คงทัน สองพ่อลูกนั้นอยู่หรอก แต่ก็ไม่เป็นไร แบ่งๆกันค่ะ เพราะว่าเราก็มาหลายวันแล้ว แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะเก็บไปแล้วเราก็ยังได้อยู่ดี มีครูดี คอยสอนอยู่ พยายามทำอย่างที่เขาบอกก็คือค่อยๆเดิน เดินช้าๆ แล้วก็ค่อยๆมองตามหัวหญ้า บางทีมันก็จะซ่อนอยู่เล็กๆ เดินแบบย่องๆ มันก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ แล้วที่พี่เขาให้ดูอีกตำแหน่งก็คือตรงต้นไม้ ก็ให้มองดูที่มันเป็นเนินๆ ก็นี่เห็นไหม เจอดอกหนึ่ง ขาใหญ่ด้วย นี่ เก็บไป แล้วก็ดูต่อ ตรงนี้ก็กำลังขึ้น ตรงหัวหญ้า ตรงต้นไม้ ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ถ้ารีบจะไม่ได้เห็ดค่ะ บางทีก็อยู่ในดงโบแบ บลูเบอรี่อะค่ะ ดงบลูเบอรี่ก็มี ก็เดินเข้าไปดู พอเจอตำแหน่งเราก็ต้องจำไว้อะค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นอยู่ตรงเนี้ย วนขึ้นอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันมีไมเซลที่เป็น รากเหง้าที่แท้จริงของเห็ดอยู่ตรงนั้น มันก็จะขึ้นอยู่ที่เดิม อันนี้ก็อีกดอกหนึ่ง เกือบเหยียบเมื่อกี้ จำได้ว่าเคยมาดูตรงนี้ มันก็จะได้ทีละดอกสองดอกอะไรก็ว่าไป ก็เดินมาดู บางทีก็ฟุกได้เยอะ แต่ก็คือได้ทุกครั้งอะค่ะ ก็ต้องมาดูสำรวจให้หายข้องใจ พี่เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เขาบอกว่าให้เราดูตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะไปดูตรงนู้น แยกย้ายกันเก็บนะคะ ต้องทำเวลาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันมืดเราจะกลับบ้าน ก็เราถ่ายวิดีโอไว้เยอะพอสมควร แต่ว่า มันต้อง เอานี่เจออีกดอกนึง มันจะเป็นแบบคลิปสั้นๆนะคะ เพราะเราไม่ได้ถ่ายทีเดียว เราก็คือเอานี่อีกดอกนึง แล้วเราก็ต้องไปตัดต่อ เราใช้ตัดต่อใน YouTube Editor อะค่ะ ก็มันก็ใช้เวลา พอสมควร บางทีมันก็ลงช้าหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยสำหรับคนที่ ติดตามรอชมอยู่ บางวัน เราไปเก็บเห็ด วันต่อมาเรามีกิจกรรมหรือมีธุระอื่นเนี้ย เราก็ไม่ได้ทำวิดีโอ เราก็เก็บไว้ก่อน รอวันว่างที่มาทำ พอว่างแล้วมาทำบางทีก็ ว่างแล้ว เอาเก็บเห็ดดีกว่า มันก็เลยเก็บวิดีโอไว้ก่อนอีก ก็ เลยไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เราไปเก็บมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็ยังทำไม่ เสร็จสักทีก็ ค่อยๆทำไปค่ะ นี่มันกำลังขึ้น ก็ถ้าถามว่าเราไปเก็บเห็ดป่าไหน อันนี้เราบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเราบอกไม่ได้จริงๆ เพราะเราตามพี่เข้ามา แต่ถามว่าเอาไปเก็บไปไหนดี ตอนไหนดี อันนี้บอกได้แน่นอน ค่ะ วันไหนที่เอาไปเก็บเห็ดดีก็คือ วัน ที่ดีที่สุดนะคะ ที่เราคิดว่าวันพุธกับวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ตอนบ่าย ถ้าให้ถามว่าดีที่สุดเลยใช่ไหม เราว่าเป็นวันพฤหัส แต่ก็ต้องดูด้วยว่าฝนตกหรือเปล่านะคะ วันพฤหัสจะไม่ค่อยมีคนออกแต่วันศุกร์อ่ะ ก็จะได้เห็นเยอะ แต่ว่าวันศุกร์บ่ายใช่ไหม คนเขาก็จะออกเยอะเหมือนกัน เพราะว่าหลังเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ โอ๊ย อันนี้ หลังเลิกงานใช่ไหม เขาก็ออกป่าเห็ดกัน อาจจะแบบเจอคนเยอะในป่าด้วยนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันเสาร์ตอนเช้า แต่ว่าก็คือต้องออกมาแต่เช้าหน่อย เพราะว่าวันเสาร์คนจะออกเยอะ เรานี่ออกกันตั้งแต่ มาถึงป่ากันตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยทีเดียว เพราะส่วนใหญ่เขาจะมาถึงป่ากัน 9 โมง 10 โมง เราก็ต้องมาถึงก่อนเดินก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้คนเก็บเห็ดเยอะมาก การแข่งขันก็สูงขึ้น เราก็ต้อง มานะพยายามกันมากขึ้น ก็คือมาแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันที่ไม่ควรมาเก็บเห็ดก็คือวันอาทิตย์ กับวันจันทร์ค่ะ อุ๊ย อันนี้ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวขอดูเห็ดก่อน เนี่ยแหละค่ะ พอเก็บไปแล้วพูดวิดีโอไป พูดสาระไปมันก็จะขัดขัด อุ๊ย ดอกใหญ่มากค่ะ นี้ดอกใหญ่มาก สุดยอด รอดอยู่ได้ คงรอดตาพวกเรากันเองนั่นแหละ อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ อย่างที่บอกหัวหญ้าและใต้ต้นไม้ ต้องหาให้ดีๆ เราก็ยังไม่ไปไหน พี่ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เมื่อกี้นี้พูดถึงไหนละ มัวแต่ตื่นเต้น เห็ดดอกใหญ่เมื่อกี้นี้ ก็อีกทีนึงสรุป วันไหนที่ น่าไปเก็บเห็ดมากที่สุด ถ้าฝนตก ก็คือวันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์กับวันจันทร์ไม่ควรไปเพราะว่าคนไปเก็บเยอะแล้วเห็ดมันก็จะ น้อยมาก แต่ถ้าฝนตกเยอะมากๆฝนตกชุกๆอะไรเงี้ย วันจันทร์ก็มีเห็ดเหมือนกันอย่างวันนี้แต่มันก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีให้เก็บอยู่ ก็แล้วแต่ค่ะว่าใครสะดวกแล้วว่างวันไหน แล้วก็ป่าที่ไปเก็บ ก็คือต้องเป็นป่าจริงๆป่าที่เขาเจริญเติบโตเต็มที่แล้วไม่ใช่ป่าใหม่ ถ้าป่าใหม่ๆมันจะไม่มีเห็ดนะคะป่าที่แบบว่าเพิ่งต้นไม้ยังน้อยๆอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยมีเห็ดให้เก็บเท่าไหร่ หรือไม่มีเลย อุ้ยนี่อีก เอาอันนี้ดอกใหญ่ด้วย เห็นไหมคะใต้ต้นไม้ เล็กๆแบบนี้ พี่ก็บอกให้ดูให้ดีๆแล้วนั่นอีก โอ้ยดอกใหญ่ค่ะดอกใหญ่ซูมชัดๆนิดนึง ใส่ตะกร้าไป แล้วตรงนั้นอีก เห็นเหลืองๆสองดอก ก็ต้องใจเย็นมากเลยพี่เขาก็ ก้มเก็บงุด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 อยู่ตรงนู้นเงียบเชียว แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ หากันแล้วก็ มีโทรศัพท์ค่ะถ้ายังไงก็โทรตามกันได้แล้วก็ บอกกันว่าอยู่ตรงไหนเอานี่อีกดอกหนึ่ง ได้เยอะไหมพี่ โอ้ยหนูก็ได้เรื่อยๆเลยอ่ะ หนูก็ถอดใจแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> พี่บอกว่าสองพ่อลูกมาเก็บไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยหนูก็ได้ดอกใหญ่นะไม่ใช่ตะปูตะปิ อุ้ยนั่นอีก เฮ้ย อะไรเนี่ย วันพุธจะมาไหมเนี่ย <laughs> เปลี่ยนแผน ก็มากันแบบว่าวันเว้นวันเลยนะคะตอนนี้บางทีก็เหนื่อย เหมือนกันมาไม่ไหว โอเคเราก็ ขอ พักวิดีโอไว้ เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับตอนที่1 เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะว่าตอนที่2เราจะได้เห็ดอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเราตัดต่อวิดีโอแล้วแก้ไขใน YouTube Editor นะคะ แล้วก็ ซึ่งเขาไม่ได้ให้ยาวมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ชอบวิดีโอที่ยาวมาก เราชอบประมาณ 15-20 นาที แล้วก็เรามีวิดีโอที่ถ่ายทำมาเยอะมาก แล้วเราก็ตัดต่อคนเดียว แล้วก็ วันนี้เราไปเก็บเห็ดวันต่อมาเรามีกิจกรรม แล้ววันต่อมาบางทีเราก็ออกมาเก็บเห็ดอีกอะไรเงี้ยค่ะ เราตัดต่อไม่ทันมันก็อาจจะล่าช้านิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ ขออภัยสำหรับหลายๆคนที่ถามว่า เมื่อไรจะลงคลิปสักทีอะไรแบบนี้นะคะ โอเค